ส้ามะม่วงเหมาะๆ เจ้า ต้องกิ๋นตวยแล้วก็กีบฮ้าตวยอี้มันจะเหมาะเจ้าดู อื้อหือ นี่ ฮ้อนๆ นี่กิ๋นส้มได้เหมาะเจ้า อู้ กลิ่นแฮงขนาด <laughs> เฮาใส่น้ำฮ้าเป๋นขวดแล้ว เฮาใจ๊ป๋าฮ้าเป๋นตั๋วนี่ใส่ลงมาเจ้านี่ ส้ามะม่วงเนาะ ใส่ฮ้าเป๋นตอนๆ นี่มันจะเหมาะเจ้า กุ้ยกิ๋นเนาะ กลิ่นนี่เต๊ะดังขนาด เหมาะเด้อ นี่เจ้า กวนเสร็จแล้วชิมผ่อก่อน เหมาะละ เหมาะละกะลำละนี่ กิ๋นกับข้าวนึ่งเหมาะๆ เจ้าเด้อ สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกิ๋นดูปาเข้าครัวกับแม่แก้วเจ้า เมื่อตอนอากาศฮ้อนๆ นี่เนาะ เฮาจะส้ามะม่วงกั๋นเจ้า ใผอยากกิ๋นส้มเนาะ อากาศฮ้อนนี่กิ๋นส้มมันตึงเปิงแต๊นะเจ้า ส้ามะม่วงลำๆ กับข้าวนึ่งเนาะ เดี๋ยวก่อนจะไปรับชม เปิ้นๆ ก็กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นกำเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาไปดูกั๋นเลย นี่เจ้า มะม่วงได้มาก็จะเอามาฝานอี้เจ้า ตะกี้ว่าจะตำวะ ก็เลยขูดเอา เดี๋ยวนี้เปลี่ยนใจ๋แล้วจะส้าวะ ก็เลยต้องเอามาฝานอี้เจ้า ถ้าส้าม่วงนี่เฮาจะฝานเป๋นแผ่นบางๆ นี่เนาะ นี่ มันจะกลิ่นลำเจ้า ใส่ฮ้าเป๋นตอนเหมาะๆ เนาะ นี่เจ้า ใส่พริกป่นลงมาเลย วันนี้มะม่วงเฮาบ่ปอส้มนะเจ้า มันจะมีส้มแก่นและสองแก่นนั้นมันหวานเนาะ เดี๋ยวเฮาจะลองปรุงเครื่องหื้อมันจับก่อน เติมน้ำปลาร้าลงไปเจ้า นี่ วันนี้ใจ๊น้ำปลาร้าต้มสุกเนาะ นี่ ใส่ผงชูรสลงมาเจ้า นี่เจ้า ดู อันนี้ปลาร้าเป๋นตั๋ว เฮาใส่ อู้ กลิ่นแฮงขนาด <laughs> เฮาใส่น้ำฮ้าเป๋นขวดแล้ว เฮาใจ๊ป๋าฮ้าเป๋นตั๋วนี่ใส่ลงมาเจ้านี่ ส้ามะม่วงเนาะ ใส่ฮ้าเป๋นตอนๆ นี่มันจะเหมาะเจ้า กุ้ยกิ๋นเนาะ กลิ่นรุนแรงมาก ปลาฮ้าสาบนี่ก็บ่ใจ้ลำนะ <laughs> นี่เจ้า เดี๋ยวเฮาจะคลุกๆ ผ่อก่อน ส้ามะม่วงนี่เปิ้นๆ สามารถปรุงรสได้ต๋ามชอบนะเจ้า นี่เจ้า แล้วก็อันซอยผักละใส่เจ้า วันนี้มันหน้าแล้งเนาะ มันขาดหน่อข่าว่ะ หน่อข่าบ่มีเจ้า ถ้ามีหน่อข่าหื้อนะเหมาะ นี่ ซอยผักละใส่ ปะโถ โถ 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 พอกิ๋นแล้ว เดี๋ยวแมงวันมาแน่นอน <laughs> ดู มาแล้วแหละ <laughs> กลิ่นมันรุนแรงขนาดปลาฮ้านี่ แล้วก็ซอยผักแคใส่แหมเจ้า ผักแคหรือว่าใบชะพลูเนาะนี่นะ ดู กำเดียวบ่ได้นะ มาละแมงวันนะ
ปิดก่อน
ปิดก่อนนะ <laughs> นี่เจ้า จะมีหอมขาวแล้วก็หอมแดงซอยใส่ตวยนะเจ้านี่นะ ซอยหอมขาวแล้วก็มาซอยหอมแดงแหมเจ้านี่ มันเป๋นของคู่กั๋นนะเจ้า มันต้องใส่ตวยเนาะ มันจะลำ ตี้จริงมันจะต้องมีหน่อข่าแหมนะ หน่อข่าเฮามันมีเจ้า เลยบ่ได้ใส่ มันแล้งอะเนาะ มันมีอะ นี่เจ้า ใส่หอมขาวกับหอมแดงซอยลงมา เสร็จแล้วเฮาก็คนหื้อเข้ากั๋นเลยเจ้า วันนี้นี่บะม่วงมันบ่ปอส้มเจ้า มีบะม่วงส้มแก่นเดียวเนาะ อี่แม่เปิ้นก็จะชิมดูก่อนว่าถ้ามันหวานแล้วเฮาก็บ่ต้องใส่น้ำต๋าลอีกอะ แต่ถ้าม่วงส้มแต๊ๆ นี่ ถ้าใผมักหวานก็เติมได้นะเจ้า หื้อมันครบรสเนาะ วันนี้ม่วงเฮามันหวานอยู่ละ ก็เลยบ่ต้องใส่ก็ได้น้ำต๋าลนั้น นี่เจ้า เติมน้ำป๋าไปหน่อยเนาะ ก่อนตี้เฮาจะเติมน้ำป๋านะเจ้า เฮาจะต้องจิมผ่อก่อนเนาะ เพราะว่าอันเฮาใส่น้ำฮ้าเจ้า น้ำฮ้ามันก็จะมีอันรสเค็มอยู่แล้วเนาะ
จิ้ม
จิ้ม แม่จิ้มมาแล้ว น้ำลายไหล น้ำลายไหลมากๆ เลย กลิ่นนี่เต๊ะดังขนาด เหมาะโด
แม่ว่าจับแล้วนะ
เออ จับก็จับ เอาจิ้มมาแล้ว นี่เจ้า คนเสร็จแล้วชิมผ่อก่อน
เหมาะละ
เหมาะละ เหมาะละกะลำละนี่ กิ๋นกับข้าวนึ่งเหมาะๆ เจ้าโด มาเจ้านี่ ส้ามะม่วงเหมาะๆ เจ้า มาจิ้มกั๋นเลย นี่ กิ๋นกับอันหยังก่อ ใบแคเจ้า ผักแคเนาะ มีหน่อข่า ถ้าเหมาะหน่อข่ามีบ่ได้ดู อุ๊ย เอาฮ้าตวยลอนี่ ต้องกิ๋นตวยแล้วก็กีบฮ้าตวยอี้มันจะเหมาะเจ้าดู อื้อหือ นี่ ฮ้อนๆ นี่กิ๋นส้มนี่เหมาะเจ้า กิ๋นกับใบแคมันหอม มีผักลาดมา เหมาะขนาดเนาะ ก็ น้ำอ้อยชอบกิ๋นอย่างอี้เจ้า เอาห่อใบนี่ มากิ๋นข้าวด้วยกั๋นเจ้า